รถออกไปก่อน <laughs> ต้องรอให้รถออกไปก่อนทุกคน แล้วเราค่อยถึงจะแบบมันจะได้ยินเสียง โอเค อ่า โอเค โอเค คือรถอ่ะมันไอโทรศัพท์มันเชื่อมกับรถทุกคนแล้วทีเนี้ยมันทำให้ไม่ได้ยินเสียง มันมันเชื่อมไปอัตโนมัติอ่ะทุกคน เออ ได้ยินแล้ว อ่ะ ใครเอฟเปลือกมา รับพิมพ์รับ ใส่ชื่อมาเลย เออ สัตว์อัดละ ไม่ใช่อะไรมาลอง อุ้ยเก่งเว้ยปอกทุเรียนเป็นละ รู้วิธีการปอกแล้วทีนี้ แต่ละวัน ปกรณ์เธอจะขายเปลือกไม่ได้นะ พี่แพรรี่แกขายดีมากอะแล้วแบบ ทุกคนมันไม่ได้ง่ายๆนะการที่เราจะแบบขายนู่นขายนี่อะไรเงี้ยเราต้องดูแลด้วยนะดูแลหลังการแบบลวระบอตีดนะ สเกอร์ แหมปอกมาปุ๊บรุมปั๊บเลยนะแมลงวัน โต๊ะแม่เป็นรอยเดี๋ยวจะไปเอาอะไรมาเช็ดให้อยู่แล้วอันนี้ไปแช่ก่อนทุกคนนี่ ผลงานนะครับ ไปเดี๋ยวเอาไปแช่ก่อนนะแล้วก็ทิชชู่ เสร็จเรียบร้อยทุกคน ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำความสะอาด โฮ่โฮ่โฮ่ <laughs> ฝนว่าเนี้ยฝนลืมรู้แต่มันก็ไม่เป็นรอยนะ เนี่ยมันไม่เป็นรอย หายแล้ว โอ้ยสะอาดเรียบร้อย ไปช่วยพี่แพรรี่ปลูกต้นไม้ด้วย ค่อยไปได้ไหมฝนมันจะตกเนี่ย อ๋อ มันต้องปิดเลยเหรอ มันต้อง มันต้องปิดแล้วก็แบบใส่ตู้เย็นต้องใส่ถุงไว้ไหมทุกคน ไปช่วยเมียปลูกต้นไม้ ไม่เป็นรอย ไหน อ๋อ ต้องใส่กล่องไว้เหรอ โอเค เดี๋ยวไปใส่กล่องไว้ กล่อง ใส่ถุงด้วย ใส่กล่องก็ได้ ใส่กล่อง ใส่ ปิดฝา เอาแล้วปิดตู้เย็นได้เหมือนกันเหรอ <laughs> ตู้เย็นมันมันก็เหมือนกล่องกล่องหนึ่งนะ ที่เราไว้แช่ของอ่ะ ไม่ได้เหรอ ห่อกระดาษทิชชู่ ใช่เหรอ มั่วหรือเปล่า กลิ่นมันแรง อ๋อ อ๋อ ฮัลโหลครับ ครับ ที่ไหนครับ โอเคครับ มา มาที่บ้านพี่แพรรี่เลยครับ ครับผม ของมาส่งของมาส่ง กลิ่นกระจายในตู้เย็นนั่นแหละ ดีเลย ทุกคนถ้าของมาส่งปุ๊บเดี๋ยวผมจะลงไป รับของแล้วผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะ แล้วก็จะไปหาอะไรทำแล้ว ไปหาปลูกต้นมงต้นไม้ละ ก็สั่งของมาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็ต้องเดินทางไปกรุงเทพแล้วผมจะไป ลุ้นกันนะทุกคนผมอยากไปมากรอบนี้ผมจะไป ถ้าผมสัมภาษณ์อ่ะเดี๋ยวถ้าถ้าผ่านเดี๋ยวคอยว่ากัน มาแล้วไปรับของก่อน ไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกา